นะดึงคอดึงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนวดลงไป
ใช่เอา
ขมเอ่อสมับขมับนะนวดนวดขมับตัวเอง
ทุบทุบทุบ
ใครมียาดมยาอมยาหม่องก็มาทานนะคะ
ขมับอยู่ตรงไหน
อันนี้เป็นการผ่อนคลายของการนันทนาการสำหรับวันนี้นะคะ
ขมับอยู่ตรงไหนคะ ขมับอยู่ตรงไหนคะ หมับอยู่ไหน
เอาละค่ะเราจะสอนเพลงทันุบาลนะคะ
อ่า
อย่างนี้เขาเรียกอะไรคะ ใบ
ใบ
มีเป็นเหมือนใบ ใบ
ใบ
ก้าน
ก้าน
กิ่ง
กิ่ง
นี่นี่อะไรคะ
ใบ
ใบ
แต่ตรงนี้คือใบ
ก้านกิ่ง
ก้านกิ่ง
อ่าใบก้านกิ่งทางนี้ก็ใบ
ใบก้าน
ใบ
ก้านกิ่งมีสองแขนใช่ไหมคะ
ก้านกิ่ง อ่า
ประกอบเพลงใบก้านกิ่งชะชะอ่ายักไหล่เลยค่ะชะชะ
ชะชะ
กิ่งก้านใบ
กิ่งก้านใบ
โอเคค่ะใบ
ชะชะ
ใบ
ก้านกิ่งชะชะกิ่งก้านใบ
ก้านกิ่ง กิ่งก้านใบ อ้าว
ฝนตก
ฝนตก
นี่ฝนตกนะคะเล่นมาชูนิ้วค่ะ
มาแรงแรง
ฝนตกลมแรงจริงๆ
ลมแรง
อ่ะฝนตกลมแรงจริง ๆ แล้วก็ชะชะ
ชะชะ
กิ่งก้านใบ
กิ่งก้านใบ
ตรงนั้นใบเอาแค่นี้เองมีสั้นๆทุกคนคะยืนเล็กน้อยค่ะ
ยืนค่ะนั่งไม่ถนัด
อ้าวยืน
อ่า หัวเข่าเราจะได้ยืดด้วยนะคะกางขาเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวจะล้ม
อ่า ไม่เป็นไรหนูสามคนนั่นนั่ง
ลมแรงจริงๆอ้าวฝนตกลมแรงจริงๆชะชะชะกิ่งก้านใบอ่ะพร้อมกันใบก้านกิ่งชะชะชะกิ่งก้านใบนี่ใบก้านกิ่งชะชะชะกิ่งก้านใบฝนตกลมแรงจริงๆโยกเลยค่ะฝนตกลมแรงจริงๆชะชะชะกิ่งก้านใบชะชะชะสามครั้งนะคะชะชะชะสามครั้งแล้วก็จะชะมาก
อังกียุงขายยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวแผ่นดินสไลด์ โอเคค่ะสำหรับหันหน้าหากันเตรียมใบก้านกิ่งนะคะใบก้านกิ่งเอาพร้อมอย่างนี้นะคะ
นี่นะคะ อ่า
อ่ะท่าของตัวเองค่ะ ใบก้านกิ่งชะชะชะกิ่งก้านใบโยกเอวเลยค่ะ ใบก้านกิ่งชะชะชะกิ่งก้านใบฝนตกลมแรงจริง ๆ เอ้าฝนตกลมแรงจริง ๆ ชะชะชะกิ่งก้านใบ เปลี่ยนคู่คนใหม่ค่ะ ใบก้านกิ่งชะชะชะกิ่งก้านใบเอ้าใบก้านกิ่งชะชะชะกิ่งก้านใบฝนตกลมแรงจริงๆ
เออ
ฝนตกลมแรงจริงๆชะชะกิ่งก้านใบ
เก่งตรงนี้ทุกทีเลยว่ะ
ฉลาดนะคะมีค่ะตูประกอบเพลง
อ่า
นี่คือหัว นี่คือหน้าผาก นี่คือปาก นี่คือหูดังภาษาลาวนะ
ดัง
หูดังหูดัง ไอ้ข้างข้างอะเขาเรียกสะโพก
ไอ้ข้างข้างเขาเรียกโต
เอาไว้โยกแซมบะแซมบะไปค่ะไปค่ะ นี่คือ หัวนี่คือหน้าผาก
อะไร
นี่คือปาก นี่คือหูดัง
เสียงไม่ดีด้วยเหรอ
ไอ้ข้างข้างแล้วเขาเรียกสะโพก เอาไว้โยกแซมบะแซมบะแหมต้องหันหน้ามาตอบเรานะคะ
อ่า ผัดกันร้องผัดกันร้อง
นะหันหน้าตอบค่ะ
ตุ๊กไม่รักทำไมไม่บอก
รักอันหน่อยไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกกันเล่นทำไม
โอ้คนหลายใจ
โยคนหลายใจ
ตุ๊กคนหลายใจ
ไม่ไหวแน่แน่ๆยันยียาวปากกระเป๋ายิงชุบ
น่า
อย่างนี้พี่พี่ตุ๊กต้องยอมแพ้
เพราะว่านี่คือค้อนนี่คือกรรไกร
ไกล
อ่าโดนที่ไหนจะปูสองดอกต่างหากค่ะอ้าวร้องนะคะจี้กันห่างๆไม่ต้องใกล้กันค่ะหนึ่งพร้อมกันนะบอกชื่อเพื่อนเลยออกชื่อเพื่อนไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกกันเล่นทำไมทิพคนหลายใจ
ตุ๊กคนหลายใจ
ตุกทนไม่ไหวแน่ๆยันยียาวปากกระเป๋ายิงฉุบแพ้อีกแล้ว